มีใครมาตั้งแต่ปีที่แล้วบ้างไหมฮะปีที่แล้วใครมาบ้างโอ้โหสุดยอดเลยนะครับปีนี้เราก็ดีใจแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมนะครับที่ได้มา
ขอบคุณครับ
ครับ
ร่วมกับทางงานกาชาดนะครับ
ครับผม
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะ
ครับผม
ค่ะก็บูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอุ๊ยได้แม่ยกจากแม่ยกเยอะเลย
จากแฟนจ๋า
ยอด
แฟนจ๋าเมื่อกี้เลยแฟนจ๋าเมื่อกี้เ
ก็ได้
อืม
ดี๋ยวเสร็จแล้วก็พับคืน
ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างมาที่บูธของสำนักงานแห่งชาติวันนี้จะคึกครื้นเป็นพิเศษเลยนะคะตั้งแต่มีสามหนุ่มมา
ครับ ผมได้ยินว่าที่บูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขายหมดตั้งแต่หัววันเลย
ใช่
11 โมงใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
โดยเฉพาะไฮไลท์ของงาน
วันนี้ ครับ
ก็คือ
หนุ่มน้อยตกน้ำ
หนุ่มน้อยตกน้ำ
นี่
โอ้
คิวยาวมากๆนะฮะ
ไหนใครยังไม่ได้ปลา
ไหนใครยังไม่ได้ไปครับ
บ้างคะ ยกมือขึ้น
อ่า
มีส่วนลดพิเศษให้คนข้างหน้าไหม
ปาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
เรามี10ลูกเราแถม ซื้อ10ลูกเราแถมโดยเฉพาะแฟนๆเดอะสตาร์
โอ้
เราให้เฉพาะแฟนๆเดอะสตาร์นะ
เอาละ
Special
กล้องถ่ายตรงนี้ตาไปนู้น
โอเค องค์รวม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลนวายไง
ตาไปตรงนู้น
หรือว่าอยากจะเห็นสามหนุ่มตกน้ำ
ไม่ได้เตรียมเกงในมาดิ
เห็นไหมสาวๆอ่ะตบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้องแล้วแต่สามหนุ่มแล้วนะของเราไม่รู้
เมื่อกี้บอกว่ายังไงฮะ ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้
หูดับทันทีหูดับทันทีเลย
ไม่ดีมั้ง
ตบมือนี่คืออะไรให้เราไปนั่งเหรอ
เออ
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาที่บูธนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมา entertain น้องๆ FC
โห รู้สึกตื่นเต้นคนเยอะมากครับโอ้โหขอบคุณสำนักงานตำรวจมากครับที่ชวนพวกเรามานะครับ
คนเยอะคนเยอะวันนี้คนเยอะ ค่ะ แล้วน้องเชนล่ะน้องเชนล่ะ
ครับ ผมรู้สึก เกรงๆนิดนึงครับปกติอยู่ห่างชีวิตอยู่ห่างจากตำรวจหน่อย
อ๋อ
พออยู่ใกล้ตำรวจแล้วรู้สึกลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้
เอ๊ยยังไง
ไม่ได้มีความผิดอะไรไม่มีจริง
ไม่มีตัวแต่ตัวสั่นเลยนะคะ
ๆไม่มี เอาอีกแล้วนะจัดการด้วยนะจัดการด้วยนะ
อ่ะ แล้วคนสุดท้ายล่ะคะคนสุดท้าย
ก็ขอบคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่เล็งเห็นศักยภาพในตัวพวกเรานะครับและเชิญเรามาเป็นผู้ต้องหาเฮ้ยไม่ใช่
ค่ะ
แขกรับเชิญ
เพื่อสร้างความสุข
มาร่วมสร้างความสุข
มาร่วมงานสร้างความสุข
นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ตามมาเชียร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอให้เที่ยวงานกาชาดอย่างสนุกและได้รางวัลกลับบ้านกันทุกคนนะครับผม
วันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนหน่อย ขอบคุณเพื่อนที่ร่วมสนับสนุนเสื้อผ้าให้วันนี้เสื้อผ้าของ ArtistTh นะ
อ๋อขอบคุณครับพี่อาทิตย์
ตบมือหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ก็เสื้อพี่อาทิตย์
เพื่อนไม่ได้ให้ยืมครับเดี๋ยวเก็บค่าเช่าและเก็บไปแล้วจริงๆด้วยวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจกันบ้างเลยนะครับ
นี่
อ๋อโอเค
มาเผาเพื่อนเลย
ก็ วันหลังก็เตรียมตัวมาให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากคนอื่นเขาแต่ว่าก็ยินดีที่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าก็รักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับ อ๋อ ขอบคุณครับ โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้บอก
แปลกๆไงไม่รู้นะ
แปลกๆเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้
รู้สึกผิดแล้ว
บอกผลงานหน่อยว่ามีผลงานอะไรกันบ้างไหมช่วงนี้
ครับ
อ่า
อะค่ะ
เอาของผมก่อนแล้วกันของผมก็จะเป็นปีหน้านะครับ
ปีหน้า
ปีหน้าจะมี
มี
แหมพูดซะอยู่ไกลเลยนะ
ครับ
พูดซะไกลเลยปีหน้า
ซีรีส์ครับ
ที่กำลังถ่ายทำอยู่
ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่กำลังรอติดต่อเข้ามาไม่ใช่
ใช่กำลังรอติดต่อนะครับปีหน้านะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็
คุยกันอยู่คุยกันอยู่ใช่ไหม
คุยกันอยู่ครับแต่ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> มีครับมีปีหน้ามีแน่นอนครับ
ค่ะคนที่สองเลยค่ะ
ครับผมของผมขอฝากละครเรื่องสิงโตลำซิ่งนะครับออกอากาศทางช่องวัน 31 นะครับปีหน้าเหมือนกันช่วงนี้ถ่ายทำอยู่
ปีหน้า อ๋อตอนนี้ถ่ายทำอยู่
ใช่ครับแต่ทำอยู่น่าจะได้ on air ตอนกลางปีหน้าครับก็ถ้าเกิดเห็นผมในละครเกี่ยวกับสิงโตลำซิ่งที่มีไอ้หนุ่มคิ้วบากนะครับซึ่งแต่งตัวเหมือนโจรมากแต่ในเรื่องคือโดนต่อยทั้งเรื่องเลยไม่ฉลาด
ปีหน้า
เป็นคนดีในเรื่องเป็นคนดี
เลย ใช่ครับเป็นคนโง่
อ้าว
<laughs> ก็ยังไงถ้าเห็นผมในทีวีก็ฝากติดตามชมผมหน่อยละกันนะครับ
ค่ะแล้วคนสุดท้ายค่ะ
ครับช่วงนี้ผลงานของผมนะครับก็จะเป็นช่วง เที่ยงเนี่ยเพิ่งตื่นเลย
ไม่ใช่หมายถึงผลงานที่จะถึง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
อันนี้เป็นกิจวัตร
กิจวัตรฝากละครเช่นกันนะครับจะ
กิจวัตร
on air ในช่วงปีหน้านะครับก็ฝากติดตามทางช่องวัน 31 ด้วยนะครับว่า
ชื่อเรื่องว่า
บอกไม่ได้ครับคือลายรักบ้านเชียงนะครับจะ
บอกได้ยัง ไม่ได้ไม่ได้
on air ทางช่องวันแต่ว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วยฝากให้กำลังใจกัน
อ้าว
อันนี้มุกหรือเปล่าคะหรือว่าเรื่องจริงคะ
ด้วย
ลายอะไรนะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอเอาพี่นึกว่ามุก
เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงเรื่องจริง
เล่นซะตลกเลย
ฝากติดตาม IG ของพวกเราทั้ง3คนและเพื่อนๆเดอะสตาร์ด้วยและที่สำคัญฝากงานกาชาดไว้ด้วยมีถึงวันที่
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
22 นี้นะครับ
ค่ะ
22นะครับฝากติดตามด้วย
ผลงานที่พวกเราพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้คือเรื่องจริงนะครับถึงแม้พวกเราจะดูไม่มีผลงานแต่ว่าเมื่อกี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่เค้กนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องจริงนะครับ
ไม่เค้กครับไม่เค้ก
เรื่องจริง
เรื่องจริง
โอเคค่ะแต่ละคนก็ฝากผลงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้สามหนุ่มเดอะสตาร์ 2022 ด้วยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบัคุณครับขอบคุณ
บ
ค่ะขอบคุณปังปอนเชนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ป่ะ
ครับ
นะครับ